ขอให้มีความสุขในครอบครัวท่านเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนรวยรวยเฮงเฮง ศิลปินคณะหนึ่งคณะใดในดวงใจท่านมีมากมายนะครับคำว่าลิเก ฝากตลกโด่งพิสดารไว้สักหนึ่งคณะหรือจะหาทีมงานของพระเอกน้องไนซ์เฉลิมเกียรตินะครับก็มีทีมงานที่มาตรฐานการแสดงนะครับศิลปินค่ำคืนนี้ล้วนแต่มีหัวหน้าคณะทีมงานทุกๆทีมงานนะครับพี่น้องท่านผู้ชมพบแล้วครับกับพระเอกหวานใจไนซ์เฉลิมเกียรติ สุดยอดของการแสดงแห่งจังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้อง ฝากด้วยช่วยเชียร์ช่วยชมคุณพ่อจ๋าแม่จ๋ายายจ๋า ไว้บ้างทำการแสดงอีกสักครู่กับนางเอกละพิพันธ์นันทพร และดาวตลกฝ่ายหญิงอรยาลูกพคุณ กับทีมงานโด่งพิสดารขอบคุณไร้สดของ ปากแบะซีดีด้วยนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณแม่ครัวขอบคุณกำลังใจของท่านผู้ชมชาว บ้านหนองโรง
กราบกันทุกท่าน ที่มากันทุกที่ หนุ่มลพบุรี ออกแล้ว ส่งเสียงกังวานหวานแวว ไม่อย่าพึ่งแซว สดใส ขอให้พี่น้ำ ช่างงามหนักหนา ให้สุขอุรา มากล้น เจน้ำจา อย่าเจ็บจน ให้หมดสิ้นบาทให้ขาดสินบน ให้บุญกุศล สดใส ตัวผมนี่หรือ ก็คือจรัน ชีวิต หวาดหวันเพราะว่า เหมือนทางวันเว เววา ต้องสิ้นหันษา สดใส มี ผู้ดูแลคือแม่รี แม่ไม่เคยหนี เลยนั้น และไม่แช่เชือนคือเพื่อนของฉัน เราอยู่ร่วมกัน เคียงไกล เหมือนฟ้ากำหนดอนาคตข้างหน้า จรัน ก็ไม่กล้า ทำนาย ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้ำนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ พี่น้ำนะครับหรือว่าเจ๊น้ำนะครับวันนี้ได้ติดต่อนะครับในนับได้มารับเชิญกับพี่โด่งนะครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ